สวัสดีครับ แล้ววันนี้นะครับพบกับโดนัทกันอีกเช่นเคยครับ แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กันในช่วงทาสีทาสีกันนั่นเองครับ วันนี้นะครับโดนัทจะพาทุกคนนะครับมาทาสีทาภายในนะครับ หรือว่าเป็นการทาสีห้องนั่งเล่นนั่นเองครับ และผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้วันนี้นะครับก็คือ Nippon Paint Air Care นั่นเองครับ ซึ่ง Nippon Paint Air Care นะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากทางแบรนด์ Nippon นะครับที่เป็นสีเกรด Ultra Premium ครับเป็นสีเกรด 15 ปีกันเลยครับ แล้ววันนี้นะครับขั้นตอนการทานะครับ และ finish look วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง เราไปชมกันเลยครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็ทาสีรองพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รองพื้นที่เราเลือกใช้วันนี้นะครับก็คือตัวนี้เลยครับ เป็น Aqua Sealer จากทางแบรนด์ Nippon Paint ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแห้งพื้นผิวนะครับอยู่ที่ 30 นาที แต่ว่าแห้งทาทับนะครับอยู่ที่ 2 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวเรารอครบ 2 ชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวเรามาทาสีทับหน้ากันครับ และนี่นะครับก็เป็นผลงานของ Nippon Paint Air Care ที่เราช่วยกันทาภายในวันนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าเขาเนี่ยมีความเนียนไปเลยครับ แล้วก็อีกทั้งตัวนี้บอกได้เลยครับว่าเช็ดล้างได้ด้วยครับ ก็คือไม่ต้องกลัวเลยว่าบ้านไหนที่มีเด็กนะครับ ตัวนี้สามารถเช็ดล้างได้ครับ และตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าตอนที่เราทากันเนี่ยแทบจะไม่มีกลิ่นเลยครับ สมชื่อกับเป็น Nippon Air Care จริงๆครับ และท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะซื้อเจ้าตัว Nippon Paint Air Care นะครับสามารถติดต่อสั่งซื้อและสอบถามได้ที่ HomepaintOutlet ได้ทุกสาขาเลยครับ หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์ของเราก็ได้นะครับ และทาสีทาสีครั้งต่อไปนะครับจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กับร้านสีอันดับหนึ่งอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลย